สวัสดีครับทุกท่านชาว eFootball พบกับผม AMKUN ครับ กลับมาอีกครั้งนะครับกับการเปิดแพ็ค Big Time and Show Time นะครับผมกับแพ็ค Spanish League นะครับแพ็ค Big Time เป็นเปดี้ครับผม มีเปดี้ Mbappe และลาฟินยานะครับอันนี้เปดี้นะครับเป็นร่าง Big Time แต่ตัวที่ AMKUN จะล่าคือเป็น Mbappe นะครับคีเลียน Mbappe เป็นร่าง Show Time ร่างใหม่ล่าสุดในร่างของเรอัลมาดริดครับ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นลาฟินยานะครับผม และอีกแพ็คหนึ่งที่ผมจะตามล่าคือ แพ็คยูโรเปียนคัพนะครับแพ็คล่าคาวิชานะครับ สลับกันเปิด ไปครับผมเดี๋ยวเรามาเปิดฟรีกับแพ็คเปดี้กันดีกว่า จะออกกันหรือเปล่าครับกับการเปิดฟรีของแพ็คเปดี้ เปิดเซิร์ฟไปก่อนครับยังไม่มีมานะครับ เซิร์ฟไปก่อน เรามาดูตัวคีเลน Mbappe กันดีกว่าครับ คีเลน Mbappe กลาง Goal Poacher Showtime ที่ AMKUN จาร่าตัวเดียวเท่านั้นนะครับ ไปครับเดี๋ยวเราเข้าสู่900ทองแรกของ การล่าคีเลน Mbappe กันดีกว่าครับ ยกเลิกครั้งที่4ครับแล้วก็ดูเปดี้สักหน่อยดูข้อมูลนิดนึง คีเลน Mbappe ดูข้อมูลไล่ดูข้อมูลครับ แล้วก็ไปไล่ดูข้อมูลลาฟินยาครับ ตัวสุดท้ายไล่ดูข้อมูลนิดนึง ไปครับแล้วกดค้างไว้1 2 3 4ครั้งแรกกับ900ทอง โอ้โหยังมืดอยู่นะครับยังมิดซีรีส์อยู่ครับ ยังไม่มานะฮะรอต่อไป มาครับมานะฮะไปกันต่อนะครับผม ไปกันต่อนะฮะ ไม่มีตัวใกล้เคียงเลยครับ กับตัวบนแล้วก็ไฮไลท์ จะลึกไว้เนาะ นะฮะ ไปกันต่อครับ900ทองครั้งที่2นะฮะ ขอดู Mbappe หน่อย ปึ๊บ ยกเลิกแล้วก็ดู Mbappe อีกทีนึง แล้วก็ลุยกันต่อนะฮะ900ทองครั้งที่2ไปฮะ ยังโอ้โหยังมืดอยู่ฮะยังมืดอยู่นะครับ ยังมีไฮไลท์มานะครับผมแบบนี้ไฮไลท์มา และนี่วิเวียนนะครับ ไฮไลท์ ยังไม่มาเราก็ไปต่อ 900 ทองครั้งที่3ฮะยังเหลือทองอยู่ที่ 6,700 ทองครับ ขอกิเลน Mbappe ตัวเดียวครับจบเลยแพ็คนี้ ไปลุยเลยครับ ไม่มาก็ลุยครับไม่มาอีกยังมืดอีก กลัวจะลึกนะครับเปิด2แพ็คจะไม่ได้นะเนี่ย 5,800 ทองเนี่ย ไม่มาสักตัวเลย3เปิดแล้ว นี่ไม่มีใกล้เคียงตัวบนสักเท่าไหร่เลยมีแค่ไฮไลท์มา ยกเลิกครั้งที่1ยกเลิกครั้งที่2ยกเลิก ออกไปข้างหน้าจอก่อนดูทีมนิดนึงครับกลับไปเปิดแพ็คต่อครับ เข้าไป แล้ว ครั้งหนึ่งครั้งสองครั้งสามครั้งสี่ไปครับ บูไหม บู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 แตก ขอคีเลียน Mbappe นะครับจบเลยแพ็คนี้ แล้วเป็นใคร เปดี้ครับ โอ้ยเปดี้ล่าง Big Time มาก่อน เป็นเปดี้มาก่อนนะครับไม่ได้คีเลียน Mbappe เป็นเปดี้ล่าง Big Time ก็โอเคครับยังดี ถือว่าดีครับมาดีอยู่ครับ ครั้งที่4เปิดครั้งที่4ไปดีไปครับเดี๋ยวเราไปเปิดแพ็คคาวิชากันต่อครับ แพ็คคาวิชานี่ผมอยากได้แค่คาวิชาตัวเดียวนะครับ ลุยครับ เอา ติดต่อกันเลยเหรอ มาเฉยคาวิชาไป คาวิชาไหม โอ้ย ลุ้นเบอร์2ฮาคิมี่ ฮาคิมี่มาครับ ถือว่าดีนะครับ มาเปิดแพ็คคาวิชาและได้ฮาคิมี่เลย แต่ไม่ใช่คาวิชามาสิ อยากได้คาวิชาครับ เปิดแรกก็มาเลยครับฮาคิมี่ แบ็คขวาจากปารีส ไปครับ เดี๋ยวเราไปต่อกับแพ็คคาวิชาต่อครับ โอ้ อยู่ข้างๆกันเลย คาวิชาล่างบิดเคอร์เลอร์ครับ ที่ผมต้องการ ยกเลิกครั้งที่2 ยกเลิกครั้งที่3 ยกเลิกครั้งที่4 ครั้งที่5 ครั้ง1 2 3 4 ไปฮะลุย มาไหม เอา เป็นจังไหน เป็นจังไหนคือมา โอ้โห ติดต่อกัน ขอคาวิชาเถอะ และเสื้อสีแดงๆนี้ โอลิเซ่ครับ ก็ถือว่าเป็นเลิกงามยามดีนะครับ เลิกงามยามดี เปิดต่อมาไมเคิลโอลิเซ่มาเลยครับ ของบาเยิร์นมิวนิก ยังเหลืออีก 3,100 ทองครับ ที่จะลากคาวิชากันต่อ แต่ดูแล้วน่าจะลึกและแพ็คนี้ เราไปเปิดแพ็ค Mbappe ดีกว่าไหมนี่ คาวิชา เราลุยกันต่อแพ็คคาวิชาแล้วกันครับ ดูซิว่าจะมาไหมกับอีก 3,100 ทองและค้างไว้เช่นเคย เช่นเดิม เพิ่มเติมคือสไตล์แอมกันนะฮะ แล้วก็ไปครับผม ก็มืดครับ มืดตามเคย แล้วได้2ตัวติดแล้วเนาะ มันจะมากับ แปลกแล้ว เหลืออีก 2,200 ทองครับ คาวิชา มาติดต่อกันแต่ไม่มีคาวิชา แล้วก็ไปครับ มีไฮไลท์เฮลิเคนครับ เหลือ 1,300 ทอง จะไปต่อคาวิชาหรือคิเลียน Mbappe ดีเนาะ นะครับ ขอแพ็คนี้ ครั้งสุดท้ายแล้วกัน ถ้า Mbappe มาก็ถือว่าสุดจัด ลังเลอยู่ครับว่าจะเปิดแพ็คไหนต่อ ลังเลอยู่ แล้วก็ไปแพ็คคาวิชาดีกว่า ฟุกเผื่อคาวิชาออกครับเผื่อฟุกคาวิชาออก ครั้งสุดท้ายครับในการเปิดก็จะลีลาหน่อยนะฮะ ยกเลิกหลายที่เกินไป คลิก ขอดูข้อมูลคาวิชาทีนึง ครั้งที่2คาวิชา และดูคาวิชาครั้งที่3ก็กด ค้าง1ค้าง2ค้าง3ค้าง4แล้วก็ไปฮะลุยเลยครับ ดูเอาดูเอามืดเอ้ยไม่มี จบแล้วนายมันจบแล้วครับนาย จบเพียงเท่านี้ ไปต่อไม่ได้แล้ว แล้วก็หมดแล้วครับ การล่า ครับขอขอบคุณทุกท่านชาว eFootball นะครับที่รับชมฝากกดถูกใจและฝากกดติดตามช่อง AMKUN นะครับเพื่อชมรับชมคลิปต่อไปนะครับ และ AMKUN ขอฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ